เอาให้คุณ ให้ไว้ สายคอนเทนต์เนาะ ไปน้องไปเบ็ด ไปหากินที่เราพี่น้องเฮ้ย ไปเบ็ดนอนหน้าพี่น้อง นี่ไหน
จวด
โอ้พี่น้องฟังนี่
จวด จวดเลยมานี่ นอนอย่างเดียวสงสัยไม่ได้กินดอกปลา
เอาคอนเทนต์อยู่ว่าเนาะ
เออ ครับเออหาอยู่หากิน
เออ
บ้าน
ใช้เป็นทางไหนเข้ามาเนี่ย
บ้านเฮาก็ บ้านเฮาก็ซ้ำนี่ละ
เออ
บ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮานี่ละ
คักอีหลี
ครับ
บรรยากาศก็ดี
บรรยากาศ
นอนหน้ามันนี่ นอนเฝ้าของงัว
มันบอกตะขวาง
มองดูดวงดาวก็คงเป็นดาวดวงเดียวกัน
เอ อมาแนวไหนนี่
มองดูดวงจันทร์ก็เหมือนกับจันทร์ที่บ้าน
รวงข้าว จัง มือนี่จัง
จัง
เรา ยามนี้ฉันเหงา
โอ้เรียบร้อย
ยัง
เรียบร้อยเลยเพื่อน
คิดถึง บ้า
โอ้
น
โอ้กินเงี้ยร้อยปลากินเงี้ยร้อยโอ้ตายตายเอาชีวิต
ไปพอพอ
มองดูท้องฟ้า
ปลากินเงี้ยร้อยพี่น้องโอ้
ก็ยังเป็นฟ้าพื้นเดียวกัน
จัง
มองดูตะวันก็ยังส่องแสงไป
ปลากินเงี้ยร้อย
ตัวน้อยๆก็นี่ก็กินเนาะ
บ้านฉัน ยามฟ้ามืดคล้ำ คิดถึงบ้าน
เอาแล้วหลังนี้นี่มีอาการมีอาการ หลุด
อยู่ในเมืองกรุงก็คงวุ่นวายและวกวน
หลุด
เดี๋ยวเราเบ็ด
นี่
มีแต่ผู้คน
ปลาเขาใหญ่ป่ะเพื่อน
เออขอใหญ่เลย
อ่าจัดไปจัดไป
ใหญ่ กำลังงามๆเนี่ยเพิ่มเนี่ยกำลังพอดีเอาถือกุ้งมา เกี่ยว มามามา
ปลาตัวนี้
เออ ปนเปรี้ยวว่าสมัยตะกี้สังปอพระว่าปนเปรี้ยว
จะทำอะไร
สนาม เอาเตือนนี่มา
หาไม่ละ ปลาผุนนะ ตัวนี้พี่น้อง ปืด
ย่างย่าง ย่างไงเพื่อน อืม เออ จัดไป
จัดไปให้เสีย
มา
อาจารย์หนักอาจารย์หนัก ไหนเพิ่นจะได้ว่าเพื่อน เฮ้ย สวบไปอ่ะ
ขึ้นยังไม่กุก มันเหยียด
เฮียยังพี่น้องถามผู้ใดถามมาเฮียนี่เลยครับใส่เฮียเขียด น้ำ เขาตะทอกนี่ มันสิได้ปูพี่น้องมันนี่กับเพื่อนแต่ได้ประคองไงตัวนึงอ่ะ ได้ป่ะเพื่อน อาจสิได้หรอมั้ง
ได้แล้ว
ระดับ ปรมาจารย์ คนบาปอ่ะ
หน่อยช่วง มาเพื่อนนะ
ตามไปตามไปครับ เราจะได้หรือเปล่าวันนี้
โอ้
ไม่ไม่ติด
เมียร้อยน้ำบ่ผ้า
<laughs> น้ำโทษเยอะ
ฮะ
เฮ้ย
เว้ย นี่ยัง
ปลาช่อน อ่าคือตัวนี้แหละ
เว้ย
คือบดินน่ะ
ว้าย
ที่จนมาน่ะเนาะ
เรียบร้อย
อ่าตรงนี้
ทิ้งเงี้ยไว้ เรียบร้อยวะ
สายมัน ผีปันหน้าให้ ฟังพี่ คนบาป <laughs> คนบาปหากินอะไรก็ประมาณ ของแท้
โอ้มินเดียวนึงวะ
เอาใส่ยางใส่ยาง
อ๋อ
ปิดฝาไม่ขึ้น
โอ้ถึงมินเดียว
ปลาของแท้
เดี๋ยวมันไม่ได้กิน
ไม่ได้แดก
อืม อืม
หากินมันครับ
อืม
ใส่ขึ้น
ขี่อะไรถืออะไร
ตัวงามมั้งเธอไงตัวสำนีพอดีเลยทุกเรา
เฮ้ย บอก โอ้ยปล่อยบายมัน ปล่อยมันเลย ให้มันอันนี้เด็กๆน้อยกันเงี้ยเกียดเนี่ยวะ กับเงี้ยหัว
ไป มันคักมัน
ใช่แต่มีประโยชน์เด้
เนี่ยตัวนี้ ปลาตัวยังงาม ยังสู้กินเพิ่นน่ะ อาหารอีสาน
ปิ้งนก ปิ้งนกอาหารอีสาน
ปลาประมาณ กินนก หนึ่ง
ปิ้งนกน้อย
นี่เขานี่เขาทงนอนหน้า
ไม่ใช่หรอคนอีสานเนาะ
เออ
คนสุกุล่าคนละเอียด
อืมอืม
ละเอียด หาง
ใส่มันบ่มันบ่
เห็นไหมหาง
ตรงนี้ไปงัดงัดขึ้นมา
อุ้ย
เอากระคู่มา
โอ้ปากนี่ อุ้ย เอ้ยเพื่อน
นี่แหละครับวิถีอีขีดอีสานมันเฮา
มันละ
หาอยู่หากิน
ว้าใจเย็น
พอได้อยู่พอได้กิน เอ้ย มัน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  หลังนี้แหกมัน ได้ปะ กินเขียดขาบข้าได้เด้อจ้า
หัวตาเลย อาปากเลย
ตีออกห้ามในตัวนี้
เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวใช่ไหม
อาปากเลย โอ้กินเลิกปอบ
เออ
สอนเงียกดิ
นี่ครับวิธีสอดเหงือก เวลาวิธีปลาช่อนกินลึกสอดเหงือก สอดเหงือก แต่ต้องแต่มันจะตายนะ วิธีนี้
ไม่ตายแล้ว
ตาย
มันจะเป็น นี่บ่ายแห้งอยู่ คอย
ใบหอยใบฮีมั้
ไม่เฮียเนี่ย ผมเคยบ่ายกัน
ไม่ใช่ใบเลีย
เออ
จบเหตุ
ถึงยังเพื่อน
ของแท้ของแท้
ฮะ
เฮียนั่นบ่
ฮะ
เออยังถือเหี้ย ก็เฮียงเลยพี่น้อง
คืองู
โอ้เฮีย
เอียน สี่ตัวเอียน
เอาไหม
เดียวได้ท่านได้ตาย
อ๋อปีไง ถือแบบนี้ต้องเอี้ยนบ่เนาะ
อืม หลุดซะเนาะ
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด พยายามจะบ่มีเฮียบ่มีเฮียบ่มีเฮียบ่
มาวิ่งหมดเลยได้เนี่ย
ไม่เอาเฮียมาให้
ขาดรุดหรอ
ฮะ
รุดหรอ
ไม่ได้กินซ้ำ ช็อตฟิวไม่ได้กินเลย หลุด น้อง ตัวนี้ตัวนี้ ลงไปกลางบ้านเขาแล้ว อืมจะได้ปะ ของแท้ นี่นี่เสียงบอลต่ำๆ ยัยรู้เด้อ จับไป โอ้ big size big size ของแท้
นี่ปลาเบ็ดกันเลย
น้ำเพียงหำ
เดี๋ยวมัด นั่งเลยวะ
ดีนะเขายังสังเกตอยู่เนาะเนาะ
ปลาเขามือจับที
เนาะ ได้ของแท้ ตัวเบลอเทอร์หมานแท้ กินลึกด้วยนะ
ก่อนกันก่อน
ปลาช่อนกินลึก ต้องมีครีมนะ
แม่น
นี่สูตรโบราณ ยัดเข้าเหงือก สอดออกข้างนอก ใครเคยทำบ้าง เรียบร้อย ของแท้ ตัวบักใหญ่
มันแก่ผานอนอยู่
เออใส่กางเกงของอะไรหรอกใส่กางเกงมาสองตัวอยู่
ว่ามีจริงๆในบ็อกเซอร์อยู่
เหยื่อเขียดพี่น้อง ก็พอได้อยู่นะ เป็นยางอยู่นะ พรุ่งนี้เช้าให้มาติดตามใหม่ป้าพี่น้อง
กบใหญ่ตัวใหญ่ถือเวียดไหมเหลีย
กบโคตรไง
ถือเวียดไหม
ถึงยังไง เจ็ดโมง นะ
เออ
นี่ นี่ก็โทรศัพท์ อืม ปลาเราได้หลายกว่าเท่านี้กัน
ว่าผมก็มึงเบ็ดเล่านะบอกผัก
บอกมึงคือ มึงพากูไปยามมือนี่
ไปจัง
ปลาปลาเราบอกยังงามเลยนะ
เดี๋ยว
ที่เทกันซ้ำมึงไอ้โย นี่พี่น้องรอบสองรอบสอง ปลากำลังงาม
ผมผ่านไม่สิ
เดี๋ยวเพิ่งนับศพทหารใช่ไหม โอ้ ตัวงามมากปลา นี่รอบแรกรอบแรกได้หลายอยู่ดิ รอบสอง พยายามรอบสามมาเลยเพื่อน
สามสี่ ยามรอบเดียวนึงนี่ไม่ยามรอบสามฮะ
เพื่อนเอายก
เดี๋ยวยังกล้วยยังขี่ยาเต็ม
เอาเร็วๆมีหอยทงพี่น้อง
แย่งมือแย่งกูนั่นนี่
มาใส่เบ็ดได้กินเถอะต้มพะโล้ ขาหมูกับปลาแดกบ่
นี่ยัง
เอาแล้วลิ้นลิ้นลิ้นมันไปแซ่บ
เพื่อนเนาะ
ปาด บวกไง
มันหำเท่าไหร่ มันหำนั่น
เอายกกันยกกัน เอายกกันยกยกยกกัน
เดี๋ยวก่อนนะ
เออ
หัวหน้า
เอาเร็วเลย
มันหนาวไปกินดอก
ฮะ
ไว้กินเข้ากินแล้ว
เอาเลยเอาเลยเขาดังนะ เรียกปากเขาดัง
เฮ้
ของแท้
เขานี่เมื่อนี้จ๋าเหมือนกัน
อืม
ย้อนของไฟบัง
ไข่ว่า
อืมนี่สิกัด นี่เขาทง นอนทงน้อง มันโซ่กับยามเม็ด ทำงานมื้อนี้
ดูงามเยอะป่ะ
อืม เนี่ยตัวนี้ทำงาน พลังยังนี่
เดี๋ยว
นี่ดีอีกอะ
กำลังทำต้นจัน
อะไรอะ หลายๆอยู่นี่ เอาที่ใส่ดูดู มึงบ่หมดดิ
เฮ้ยแต่สั่งหน่อย
มั่งโลนึงเลย
เยอะมามาอะไรมา นี่หกโล เดี๋ยวอีกไหมคุณ ประมาณเดี๋ยวโลสามโลอยู่นี่สี่โล
เฮ้ยใช่
บ่เอาบ่เอา
ตั้งคนแงลงมาเพิ่มกระทำลาสิ่งจ้างเขาไถ